Mainboard Mainboard เป็นแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์หลักที่ใหญ่ที่สุดอยู่ภายในตัวเคสของคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นศูนย์กลางในการติดต่อสื่อสารระหว่างอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น CPU RAM Hard Disk CD-ROM Floppy Disk Mouse เป็นต้น เมนบอร์ดจะมีหลายแบบเช่น Micro ATX ATX AT เป็นต้น ซึ่งแต่ละแบบจะมีขนาดของตัวบอร์ด ตำแหน่งการติดตั้งอุปกรณ์ และตำแหน่งการวางส่วนประกอบของเมนบอร์ดแตกต่างกันออกไป บนตัวเมนบอร์ดจะมีอุปกรณ์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง ได้แก่ ชิปเซ็ต ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่กำหนดการทำงานของเมนบอร์ดให้ทำงานร่วมกับอุปกรณ์ชนิดต่างๆ ได้ การเลือกซื้อเมนบอร์ดมีสิ่งที่ต้องคำนึงก่อนตัดสินใจซื้อดังนี้ ซ็อกเก็ตสำหรับติดตั้ง CPU ต้องตรวจสอบให้ดีก่อนด้วยว่าเมนบอร์ดที่จะซื้อใช้ซ็อกเก็ตแบบใด และสามารถใช้งานร่วมกับ CPU อะไรได้บ้าง หากคุณต้องการใช้ CPU Intel Celeron หรือ Pentium 4 ก็ต้องใช้เมนบอร์ดที่เป็นซ็อกเก็ต 478 แต่ถ้าต้องการใช้งาน CPU AMD Duron หรือ Athlon ก็ต้องเลือกเมนบอร์ดที่ใช้ซ็อกเก็ต A หรือซ็อกเก็ต 754 โดยที่ซ็อกเก็ต A จะใช้กับ CPU 32 บิต และซ็อกเก็ต 754 จะใช้กับ CPU 64 บิต ความเร็วบัส ควรเลือกเมนบอร์ดที่สนับสนุนระบบบัสได้หลายระดับ และต้องรองรับความเร็วบัสของ CPU ที่คุณจะใช้ด้วย สล็อตสำหรับติดตั้งแรม ควรตรวจสอบด้วยว่าเมนบอร์ดที่จะใช้สามารถติดตั้งแรมชนิดใด และความเร็วเท่าใดบ้าง เช่น สามารถใส่แรมแบบ SDRAM 133 DDR RAM PC 2001 DDR RAM PC 2007 DDR RAM PC 3002 เป็นต้น จำนวนสล็อตสำหรับติดตั้งแรมต้องคำนึงด้วยว่าเมนบอร์ดสามารถใส่แรมได้สูงสุดกี่แถว และสามารถใส่แรมได้สูงสุดขนาดเท่าใด ความเร็วของฮาร์ดดิสก์ต้องคำนึงถึงฮาร์ดดิสก์ที่คุณจะใช้ด้วยว่าเป็นฮาร์ดดิสก์ที่มีความเร็วเท่าไหร่ แล้วเมนบอร์ดสนับสนุนฮาร์ดดิสก์ที่จะใช้หรือไม่ เช่น หากคุณต้องการใช้ฮาร์ดดิสก์ SATA ก็ต้องเลือกเมนบอร์ดที่สนับสนุนฮาร์ดดิสก์ SATA ด้วย ชนิดของเมนบอร์ด เมนบอร์ดมีอยู่หลายแบบ เช่น AT ATX Micro ATX เป็นต้น การเลือกใช้ต้องเลือกให้ตรงกับเคสที่จะใช้ด้วย เช่น หากเคสของคุณเป็นแบบ ATX ก็ต้องใช้เมนบอร์ดแบบ ATX ด้วย พอร์ตสำหรับต่ออุปกรณ์ต่างๆ ควรตรวจสอบด้วยว่าเมนบอร์ดมีพอร์ตสำหรับเชื่อมต่ออุปกรณ์อะไรได้บ้าง และมีจำนวนสล็อตต่างๆ เพียงพอต่อการใช้งานหรือไม่ อุปกรณ์อื่น ๆ โดยทั่วไปเมนบอร์ดจะมีอุปกรณ์อื่น ๆ ติดตั้งมาพร้อมกับเมนบอร์ดด้วย เช่น Sound Card Display Card LAN Card เป็นต้น เรียกอุปกรณ์เหล่านี้ว่าอุปกรณ์ on board หากคุณไม่ต้องการซื้อการ์ดเหล่านั้นอีก คุณก็สามารถซื้อเมนบอร์ดที่มีอุปกรณ์ on board มาใช้ก็ได้ ซึ่งจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้พอสมควรครับ